เป็นอะไรมันเป็นอะไร
โอ้ยอาฝนตกขนาดนี้หนูก็รู้สึกหนาวสะท้านไปหมด
หนาวหรือสยิว
หนาวค่ะอาอยากโดนพาไปนอนกกโอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ต้นกกหรือเสือกก
อยากโดนพาไปนอนกกก็ฝนตกก็ตกแล้วเคอร์ฟิวเนี่ยก็ปลดแล้วก็อยากแบบว่าให้แบบว่าแฟนเนี่ยพาเราไปนอนกกซะหน่อยเนี่ยว่าจะมีที่ไหนบ้าง
ฟังเสียง ฟังเสียงกบมันร้องอบอบ
เอ๊บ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 เออ
อบอบอบ อบหรืออึบ
อ๋ออ๋อออฟออฟเออเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณอาเดี๋ยวเรามานำเสนอดีกว่าว่าห้าสถานที่ที่จะพาคุณแฟนเนี่ยไปนอนกกหลังฝนตกเออระหว่างฝนตกหลังปลดเคอร์ฟิวคืออะไร
อบ อบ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  หลังกองฟาง
เออนะคะอ่า
<laughs> เถียงนา
มาแนะนำ มาออกไอเดียสถานที่ดีกว่าว่าเอ๊ะฝนตกตกแบบนี้ปลดเคอร์ฟิวแล้วแบบนี้นะจะไปที่ไหนกันดีให้มันกกกันให้มันอุ่นให้มันเออ
เสียงฝนมันจะกบเสียงใช่ไหม
เออ เอออะไรแบบนี้
เสียงฝนมันจะกบเสียงด้วยร้องได้ลั่นทุ่งไปเลย
ทำไมผู้ชายเหยียบตีน <laughs> อย่างนี้เหรอ
<laughs>
อ่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ DBMP Variety ครอบครัวแฮปปี้มีความสุขนะคะสดทุกวันพุธนะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะแล้วก็มาดูกันว่าห้าสถานที่ที่จะไปกกกันหลังฝนตกมันคืออะไรบ้างช่อง พี เอส ไอ เจ็ดสิบสาม และหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ